ก็เลยป้าก็เลยรีบขึ้นรถแล้วระหว่างเคลื่อนรถออกไปนะเคลื่อนรถออกไปเพื่อนก็เลยบอกว่าโทรไปบอกแม่น้องสิแต่ยังอยู่ในหมู่บ้านนะเพราะว่าโทรไปบอกแม่น้องสิซึ่งนะคะก็โทรไปบอกแม่น้องเวลาในโทรศัพท์แม่น้องบอกนะคะประมาณนะคะสิบโมงเช้าเก้านาทีใช่ไหมคะอ่ะมีสองสายสายหนึ่งประมาณสิบโมงเช้าสี่นาทีหรืออะไรเนี่ยสองสายเพื่อนบอกนะเพราะฉะนั้นนะคะคุณนับดูนะอ่ะคุณนับดูไปถึงวัดนะคะไปถึงวัดใช้เวลาสองชั่วโมงทำไมสองชั่วโมงนะคะกว่าจะไปถึงวัดสองชั่วโมงเพราะว่าไปถึงวัดเนี่ยนะคะเที่ยงนะเที่ยงแล้วก็เที่ยงเกือบบ่ายไปแล้วอ่ะจนพระไม่ได้ฉันเพลอ่ะนะคะนี่คือนะคะเพราะเจออะไรบ้างเจอด่านโควิดนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะซึ่งมีกล้องวงจรกล้องวงจรนะคะด่านโควิดนะคะก็เห็นทุกคนนะคะตรวจนะคะตรวจเอ่อตรวจโควิดกันกว่าจะไปถึงวัดมันก็เลยเที่ยงกว่าไปแล้วเพื่อนบอกอ่ะแต่ก็ไม่ได้กลับมาเลยนะต้องไปจัดทำความสะอาดกุฏิวัดทำความสะอาดวัดแล้วก็กวาดเดินวัดให้พระอาจารย์เพราะพระอาจารย์มามามาจำอยู่วัดนี้นานวัดก็เลยแบบอะไรไม่สะอาดอ่ะเพื่อนก็เลยช่วยกันทำลุงก็ช่วยกันทำช่วยกันทำค่ะช่วยกันทำเสร็จเนี่ยคือมันมันจะมันจะบ่ายโมงอยู่นั่นแล้วบ่ายโมงอยู่นั่นแล้วไงค่ะ เอฟ ซี เพราะว่าช่วยกันทำเดินวัดทำความสะอาดวัดกวาดวัดทำกุฏิอยู่เราพูดตามความจริงเลยนะตามข่าวไทม์ไลน์ของพระอาจารย์และป้าถอนตามม็อกนะคะแล้วก็ภรรยาแล้วก็ลุงนะคะเอาไทม์ไลน์จากทุกคนนะความจริงจากนั้นก็เลยพากันขึ้นรถกลับนะคะขึ้นรถกลับระหว่างขึ้นรถกลับเนี่ยมันก็เจอด่านโควิดอีก เอฟ ซี นะคะด่านโควิดอีกเพราะฉะนั้นคุณก็รู้แล้วว่าเวลาไปเนี่ยนะคะสองชั่วโมงแล้วคุณนับไปค่ะสองชั่วโมงแล้วนะคะนะคะอ่านะคะระหว่างรถกำลังจะเคลื่อนโทรไปหาแม่น้องนะสิบโมงเช้าเอาตีไปสิบโมงเช้าเก้านาทีอ่ะคุณคุณนุชดูนะคะนะคะสี่โมงห้าโมงนะคะก็เที่ยงใช่ไหมคะไปถึงวัดเที่ยงกว่าไหนจะเก็บทำความสะอาดทำอะไรอะไรอะไรอยู่นั่นเนี่ยคือมันจะบ่ายสองโมงอยู่ตรงไหนนะคะมันจะมาอยู่ในที่คลิปอีจันนี้ไม่ได้แล้วนะคะเออเพราะฉะนั้นนะคะบ่ายสองโมงนะคะลุงยังไม่ถึงบ้านเพราะอะไรเพราะเวลากลับนะคะเจอด่านโควิดอีกเหมือนเดิมแล้วก็ไปแวะซื้ออาหารค่ะไปเดินตลาดแล้วก็นะคะที่เพื่อนพูดนะรถจอดนะคะสามครั้งนะตรวจด่านโควิดตรวจด่านโควิดก็จอดแล้วก็จอดที่นึงเนี่ยซื้อผลไม้หรืออะไรนี่แหละข้างทางกันนะคะเออที่เพื่อนพูดนะจอดจอดสามครั้งเลยนะแล้วไม่พอตลาดเนี่ยครั้งนี้เดินตลาดกันซื้ออาหารเพื่อมากินกันก็ทั้งซื้อเงาะนะคะซื้อเงาะซื้อทั้งเงาะซื้อทั้งอ่าต่างๆนานาปลาปลาเผาอะไรเนี่ยนะคะเพื่อนบอกว่านั่นแหละพากันซื้อเดินตลาดกันนะคะเพราะไม่คิดว่าน้องเนี่ยนะคะไม่ได้รีบจะกลับมาหาน้องเพราะคิดว่าน้องป่านนี้ก็คงมีคนเจอแล้วอะไรแล้วเนี่ยนะคะเพื่อนก็เลยกลับมาปกติก็มีกล้องวงจรเห็นว่าขี่รถกลับมานะขี่รถกลับมา พอมาแล้วนะคะก็มาจอดบ้านป้าถอน บ้านป้าถอนกันป้าถอนตามอบบอกว่ามาถึงบ้านเนี่ยเวลาน่าจะบ่ายสามโมงกว่าได้ นะคะนี่คือไทม์ไลน์ป้าถอนตามอบนะคะ บ่ายสามโมงกว่าได้เพราะว่าเพิ่นไปซื้ออาหารอยู่ด้วยแล้วก็คุณก็นับดูตอนไปก็ยังสองชั่วโมง แล้วตอนกลับมันจะมามาแค่ชั่วโมงเดียวมันเป็นไปไม่ได้เพราะตอนกลับเขาจอดตั้งสามที่ ซื้ออาหารด้วยเนี่ยถ้าคนคิดดีๆคิดมีความนะคะเป็นธรรมเพราะไปถามใครนะถามลุงหรือไปถามทีหลังเนี่ยเขาใช้กะแล้วค่ะ เอฟ ซี นาฬิกะแล้วแต่ถ้าเราผู้มีความเป็นธรรมผู้มีความแยกแยะได้คุณต้องนับว่าเวลาไปเขาใช้เวลาแค่นี้นะแต่เขาจอดที่เดียวแค่ตรวจด่านโควิดนะ ยังสองชั่วโมงเลยแล้วเวลากลับเนี่ยนะคะไหนจะจอดนะคะซื้อของข้างทางไหนจะจอดตลาดตรวจด่านโควิดก็ตรวจเหมือนเดิมแต่เขาเพิ่มที่ไปจอดอีกแล้วไม่พอนะไปถึงแล้วไม่ใช่กลับเลย ไปถึงแล้วนะคะยังกวาดเดินวัดทำความสะอาดกุฏิทำโน่นทำนี่ช่วยพระอาจารย์นะคะแล้วก็ขนของลงรถลุงก็ขนของแบกข้าวสงข้าวสารแบกของแบกกดอะไรลงไปทำความสะอาดแล้วก็เอาลงไปวัดอะไรเนี่ยค่ะ เอฟ ซี คือไม่ใช่ว่าไปแล้ววิ่งกลับมาเลยไง เอฟ ซี คุณต้องบวกเวลาให้เขา เออนี่แหละจากที่เรานะคะแต่ในเนี้ยคลิปเนี่ยมันออกไปทั่วโลกแล้วคนก็มองว่าลุงเวลาผิดที่หลายๆคนเข้าใจลุงเนี่ยนะคะจากผิดจากช่องข่าวก็เยอะค่ะนะคะเพราะช่องข่าวบอกว่าบ่ายสองโมง <laughs> บ่ายสองโมงลุงกลับมาถึงแล้วมันไม่ใช่ไงคุณไม่เอาเวลาเขาซื้ออาหารไม่เอาเวลาอะไรเพิ่มเลยนี่แหละที่บอกว่าแล้วเขาก็ตีข่าวว่าลุงเวลาหายไปสองชั่วโมงช่วงหลัง เอฟ ซี มันเวอร์ไง นะว่าลุงไม่มีเพื่อนว่าเดินอยู่คนเดียวสองชั่วโมงจริงๆแล้วนะคะจริงๆแล้วนี่ค่ะคุณไปดูข่าวนี่นะ นี่ค่ะ นะคะดูจากนี่ค่ะอีจัน โอเค จะให้ดูตัวหนังสือเขาเขียนเวลาไง นี่เห็นไหมบ่ายสองโมงเห็นไหม เห็นไหมคะ เนี่ยลุงกลับมาถึงบ้านเห็นไหม อ่า
ผมก็ล็อกรถเสร็จผมก็ได้เดินขึ้นไปเลย ผมไม่ได้แวะผมไม่ได้เข้าไปนั่งคุยหรืออะไรนะผมก็เดินขึ้นซอยไปเลย
อืม
ขอบคุณครับผมก็เลยเดินขึ้นซอยไปเลย
เดี๋ยวก่อน
ซอยไปบ้านชมพู่
นี่ค่ะนะคะไตเกิลนะคะเขียนเวลาบ่ายสองโมงลุงกลับมาถึงบ้านเห็นไหมคะ มันผิดเวลาเยอะเลยอ่ะ นี่ไงนางเพิ่งเห็นถ้านางเห็นแต่แรกนางจะโต้เรื่องนี้แต่แรกแล้วนะคะ นางเพิ่งเห็นคลิปนี้เพราะพี่ชูเกียรติส่งมาให้นางดูว่าเฮ้ยมันแปลกนะเวลาในข่าวเนี่ยผิดไปเยอะเลย <laughs> จากที่พวกเราฟังข่าวมาแต่แรกแต่คู่คนดูนะคะดูคู่คนดูเนี่ยมันดูเยอะนะคะ อ่านะคะตัวหนังสือ อ่าตัวหนังสืออ่ากลับด้านอ๋อเอากลับด้านใช่ไหมเดี๋ยวนะเดี๋ยว
ครับเดินขึ้นซอยไปทางหน้าบ้านผม
เดี๋ยวนางตีลังกาให้ใหม่ นะคะเพราะเราดูอีกข้างหนึ่งเป็นอย่างนี้อ่ะตีลังกาเห็นไหม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอาหน้าน้องออกก่อน ไม่อยากเอาหน้าเขาขึ้น โอเค อ่ะยังไม่หมดอีกโอ้ยเนาะ ไป แต่เขาก็ปิดหูปิดตาไปอยู่ เห็นไหมบ่ายสองโมง ตัวหนังสือกลับด้านไหม
ผมก็ล็อกรถเสร็จผมก็ได้เดินขึ้นไปเลย ผมไม่ได้แวะผมไม่ได้เข้าไปนั่งคุยหรืออะไรนะ
หายยัง
ผมก็เดินขึ้นซอยไปเลย
ตัวหนังสือ
ขอบคุณครับผมก็เลยเดินขึ้นซอยไปเลย
ขึ้นซอยไปบ้านชมพู่เหรอคะ
ครับเดินขึ้นซอยไปทางหน้าบ้านชมพู่แหละ
เจอใครไหม
อันนี้คือเขาตัดเอาเป็นท่อนๆ
ไม่ได้สังเกตเลยครับว่าเจอใครบ้างเพราะคนมันเยอะ
พี่หาข่าวจากไหนล่ะ
ไหน
แล้วพี่จะไปหาข่าวจากไหนล่ะ
ก็ตอนนั้นชาวบ้านกันหาแล้วครับเขาหาแถวนั้นน่ะ เห็นชาวบ้านกันหาผมก็ออกไปหาแถวสวนยางข้างๆนั่นแหละ
เราก็ไปเดินหาละเริ่มเริ่มหา
ก็เดิน ก็เดินไปตามชาวบ้านเพราะชาวบ้านเขาหากันแล้วไง
แล้วป้าแตนอยู่ไหน ป้าแตน
แฟนผมผมไม่รู้ครับว่าเขาไปตอนไหน
มาถึงก็แยกกันเลยตรงเนี้ยเหรอ
ครับ เขาลงจากรถไม่รู้เขาไปยังไงผมไม่เห็นไม่ได้ไม่ได้สังเกตขนาดนั้น
ก็แยกกันไป
ครับ
เขาทำแบบ เขาทำแบบตัดต่อแบบคนดู
ผมไป วันนั้นหลังจากที่ผมลงรถแล้วผมเฉียดไปตรงบ้านน้องชมพู่ออกไปตรงซอยนั่นแหละข้างสวนมันยายรองที่เขาบอกว่าเห็นลงอะไรนั่นน่ะภายหลังเขาบอกว่าเห็นรอยเท้านั่นแหละ
ที่เขาบอกว่าเห็นรอยเท้าเด็ก เนี่ยรอยเท้าเด็กที่เขาถ่ายรูปไว้ เดี๋ยวนางจะสรุปให้
เขาเห็นรอยเท้า
เอฟซี
รอยเท้าแต่ไม่ใช่รองเท้า
ไม่ใช่รองเท้าครับรอยเท้าเด็กแล้วทีนี้ผมไปผมก็ เจ้าที่ก็ถามว่าผมไปถึงจุดไหน
สวัสดีน้องนาวสวัสดีค่ะ
ไปตรงห้วยปุงตรงนั้นตรงเมืองหมอทวัฒน์น่ะ ผมไปเจอนางบุญมา
เนี่ยพี่บุญมาเนี่ยที่เขาพูดในช่องนั้นอีก เนี่ย
ก็ดูตามห้วยตามห้วยตามหินตามซอกหินตามห้วยเนี่ยเขาก็พากันไปเปิดหาร้องชมพู่ชมพู่นั่นแหละก็ไปดูตามเขานั่นแหละ
ไม่ได้ทักกัน
ก็ถามว่าทักกันไหม ผมก็ว่าผมก็จำไม่ได้ว่าทักเขาไปทักเขาหรือเปล่าหรือไม่ได้ทัก
ทีนี้ก็เลยไปถามป้าบุญมา นี่ก็เลยไปถามป้าบุญมา อืม ท่านก็ทำ
และนี่ก็จะพากันร้องเรียกหาอย่างเงี้ยวันนั้นน่ะที่ไปก็มีแม่น้องชมพู่ชมพู่ชมพู่ด้วย วันนั้นแม่ใกล้ตีนเขา แล้วก็มีเสียงเรียกออกลงมาจากผู้ชายอ่ะบอกว่าไม่ต้องพากันขึ้นมาหาแล้วนะหากันเสร็จแล้วให้พากันเรียงหน้ากระดานขึ้นไปเลยแล้วพวกพี่ก็เรียงหน้ากระดานกันน่ะส่วนมากจะเป็นผู้หญิงเนาะเรียงหน้ากระดานไป เรียงหน้ากระดานกันลงมาอย่างเงี้ยเออแล้วพวกพี่ก็ หน้าใครหน้ามันอย่างเงี้ยให้หาเผอิญหน้าพี่เนี่ยเป็นหน้าร่องน้ำหน้าลุ่มน้ำแล้วนี้มันจะรกแถวเนี้ยพี่ก็ไม่กล้าลงเท่าไหร่แล้วก็เห็นน้องอีกคนนึงน้องอีกคนนึงน่ะที่หาด้วยกันน่ะ ก็เรียกเขาอะลงมาหาด้วยมาช่วยหาหน่อยกูกลัวว่ะเออ แล้วทีนี้พอน้องคนนั้นน่ะลงมาด้วยพอเผลอแป๊บเดียวมองขึ้นไปเห็นลุงพล
นี่แหละที่เขาแบบ เอาคำพูดมาใส่แล้วก็ใส่ให้คนตื่นเต้น
เห็นลุงพลทางไหนแม่หน้าเข้าเขา
ฝั่งนี้ ฝั่งฝั่งนี้
อ่า
เราก็ไม่ได้สังเกตหรอกเขาก็จะลงไปหาด้วยนี่แหละแต่แม่น้องชมพู่น่ะอยู่ฝั่งนี้
ลุงพลเดินลงมาหรือว่าหยุดยืนอยู่ตรงนั้น
ไม่ พวกพี่ก็ไม่ได้เอะใจนะเนาะว่ายืนหรืออะไรอ่ะแต่แกก็คือ เดินลงไปหาพร้อมกับพวกพี่ เออก็ต่างคนต่างหาคือต่างคนต่างไม่ได้สังเกตอ่ะ
ฟังต่อ แล้วเขาก็เอาภาพประกอบใส่นะคะ โอ้โห
แกก็เหมือนจะมาหานั่นแหละเออก็เหมือนคล้ายๆแม่น้องแม่น้องก็อยู่ฝั่งนี้ลุงพลก็อยู่ฝั่งนี้แต่ตรงกลางเนี่ยพวกพี่เป็นคนอยู่อืมแล้วพี่ก็เรียกลุงพลลุงพล มาลงมา ลงมาหาลงมาหากับผู้ค่อยหน่อยผู้ค่อยกลัวก็พูดอย่างนี้เนาะแกก็เดินลงมาเพราะว่าพี่จะเป็นคนแบบว่าชอบทักชอบอะไรอย่างเงี้ย เออก็พากันเดินลงหาแต่คือต่างคนต่างหาไม่ได้สังเกตใครใครและใครอย่างเงี้ยคือหน้าพี่ก็หน้าพี่อย่างเงี้ยหน้าแกก็หน้าแกไปก็คือไม่ได้ไปติดตามไม่ได้ไปจ้องแกว่าแกไปหาตรงไหนตรงไหนคือไม่ได้ไปจ้องเนาะก็เห็นแค่นี้แหละ
อืมก็เห็นแค่นี้แหละ โอเคค่ะนะคะ ก็จะสรุปให้นะคือเวลาในในข่าวนี้นะคะเพิ่นทำคลิปได้ดีแล้วก็นะคะทำคลิปได้ดีมากเพราะว่านะคะเก๊บุญมาพูดเนี่ยนะคะ เพิ่นก็ไม่ได้ว่าเห็นลุงพลอุ้มเด็กนะคะแล้วก็ผู้ชายอยู่ข้างบนนะคะทุกคนช่วยกันหาทีมผู้ชายอยู่ข้างบน แล้วก็ผู้ชายเนี่ยตะโกนนะคะตะโกนบอกว่าข้างบนเนี่ยพวกผู้หญิงไม่ต้องมาหาแล้วเพราะว่าพวกผู้ชายเนี่ยเขาหาข้างบนหมดแล้วให้ผู้หญิงหาอยู่แถวข้างล่างแถวร่องน้ำนั่นแหละ ส่วนลุงพลเนี่ยนะคะเพิ่นก็หานะคะหาเหมือนคนอื่นทั่วไป หาเหมือนคนอื่นทั่วไปเพราะว่าเพิ่นไปส่งนะคะพระกลับมาแล้วก็มาทีหลังมาทีหลังแล้วเพิ่นก็รีบเข้าไป รีบเข้าไปก็หาถ้าลุงพลนะคะจะไปจัดฉากหรืออะไรเนี่ย คนจะเห็นแล้วค่ะนะคะเพราะพวกผู้ชายก็อยู่ข้างบนหากันเต็มไปหมดนะคะมันเป็นไปไม่ได้ว่าเขาจะไปจัดฉากตอนไหน แล้วเด็กที่เขานะคะจะไปจัดฉากเขา เขาหายเขาไปจัดฉากนะคะอ่ะนะคะ เอฟ ซี มันก็ไม่มีเวลาที่เขาจะทำซึ่งป้าคนนี้นะคะก็ไม่ได้เหมือนช่องข่าวอีกช่องหนึ่งที่หลายๆคนดูพูดเลยนะคะในช่องนั้นตัดเสียงป้าท่านนี้เป็นท่อนๆแล้วก็เอาเสียงตัวเองใส่บอกว่าลุงพลมีพิรุธมีอาการเหม่อลอยเรียกก็ไม่ได้ยิน เรียกก็ไม่ตอบแต่ป้าท่านนี้บอกว่าเรียกให้ลุงพลลงมาก็ลงมา เห็นไหมก็ลงมา ไม่ได้พูดถึงว่าลุงพลเหม่อลอยเลย นะคะคือขอบคุณช่องอีจันที่ไปสัมภาษณ์ นี่คือช่องอีจันนะคะไปสัมภาษณ์เพื่อนเลยพูดซึ่งเป็นคนเดียวกัน มันไม่ใช่ว่าลุงเหม่อลอยเพื่อนก็นะคะไม่เห็นลุงถือถุงปุ๋ยไม่เห็นลุงนะคะอุ้มเด็กด้วย ก็หาเหมือนคนอื่นหาเนี่ยค่ะมันก็เป็นประโยชน์ต่อลุงนะก็เหมือนว่าลุงลุงก็พูดถึงผู้หญิงคนนี้เหมือนกันก็เท่ากับผู้หญิงคนนี้นะคะเป็นพยานให้ ส่วนลุงดำเนี่ยลุงพูดถึงว่าก็เห็นไปช่วยหาเนี่ยลุงดำตอนแรกนึกว่าลุงพูดถึงจุดนั้นแต่อีกจุดหนึ่งใช่ก็เห็นลุงจริงๆอย่างเงี้ยที่ที่เขาไปสัมภาษณ์เนี่ยมันพูดผิดพูดถูกจำผิดจำถูกต่อมาเขาก็มาพูดว่าเห็นลุงเห็นไหมแต่คลิปนี้เพื่อนไม่ได้ไปสัมภาษณ์อีกใหม่เพราะว่าลุงคนนั้นออกมาพูดใหม่ที่ลุงพูดถึงสุดท้ายเห็นลุงกันทุกคน แต่ที่สำคัญคือเวลาในข่าวเนี่ยเวลาเนี่ยมันผิดเพราะฉะนั้นไปถามป้าถอนใหม่ได้นะตามม็อบได้ว่าเวลานะคะเวลาเขาไม่ได้กลับมาถึงบ้านบ่ายสองโมงตรงนะคะ นี่แหละที่มาจับเอาเวลาว่าเขาหายเขาหาย หลังจากนั้นเพื่อนหาแล้วเพื่อนก็กลับย้อนมาที่รถใช่ไหมแล้วเพื่อนก็นะคะพากันไปตามหาที่บ้านนะคะพ่อน้องอีกนะคะไทม์ไลน์ก็ป้าถอนก็ไปด้วยเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้จะให้ฟังเสียงป้าถอน แต่ว่าป้าถอนพูดอย่างไรนะคะย้อนไปฟังได้เลยค่ะนะคะ